สวัสดีครับเพื่อนร่วมธุรกิจที่ขายของอยู่บนเว็บไซต์ ebay ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเอกออนไลน์สายชิวนะครับ ก็จะมีประสบการณ์ที่จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆ ได้ทราบกันอีกแล้วนะครับผมแต่ว่านะครับผมอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยสวยหรูสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือประสบการณ์ที่โดนลูกค้าเออขอ cancel order นะครับ แล้วเราจำเป็นจะต้อง refund ให้กับลูกค้านะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าการ refund ของอ่าให้กับลูกค้าเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไร และก็มีขั้นตอนทำอย่างไรบ้างนะครับผมแล้วก็คือเขาจะหักเงินอย่างไรนะครับผมอ่าเราไปดูกันเลยนะครับผมสมมุติว่าใครที่ ได้รับอีเมลว่า ลูกค้าขอ cancel จะมี อ๋อขอประทานโทษนะครับ อ่าจะมีนี่ครับอ่านี่ครับ buyer want to cancel order นะครับผมอ่าเป็นลักษณะนี้แต่ว่าผมกด cancel order ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าผมเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับ ก็เลยเออไม่แน่ใจว่าคือ เออจะมีประโยชน์อ่าสำหรับ คนเก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ แต่ว่าผมมั่นใจว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนใหม่แน่นอนนะครับผมอ่านะก็กดเข้าไปนะครับ คือเอ่อใครที่ขายของอยู่บนเว็บไซต์ ebay ครับ โดยจริงๆจังๆแล้ว คือไม่ว่าจะยังไงก็ ก็ต้องมีสักวันหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ผมก็ขอภาวนาให้เพื่อนๆนะครับ ขายของโดยแบบสวัสดิภาพนะครับ อย่าให้มีการโดน cancel order จากลูกค้าเลยนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาต่อกันเลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยครับที่ที่ message เนาะแล้วเราจะมาเจอหน้านี้นะนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปนะครับผมปุ๊บทีนี้จะเป็นตัวสินค้านะครับ แล้วก็จะมียอดเงินที่เราจะต้องคืนนะครับผมอ่ะเสร็จปุ๊บนะครับเขาจะมีอ่า ให้อยู่สองตัวเลือกคือ accept กับ decline นะครับผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกไหมนะครับผมก็จะมีอยู่สองฝั่งให้กดคือ เรา ไม่จำเป็นจะต้องยอมรับเสมอไปเรามีสิทธิ์สามารถที่จะปฏิเสธนะครับในการ refund ให้กับลูกค้าได้ เหตุผลที่จะ ปฏิเสธก็คือแบบ ลูกค้าเช่นเช่นนะครับโดยประสบการณ์ตัวผมนะ ลูกค้าสั่งของประมาณมาประมาณสักสองวันแล้วแล้วลูกค้ากด cancel นะครับขอ cancel นะครับแล้วผมไปสั่งซื้อสินค้าแล้วจ่ายเงินไปแล้วนะครับผมก็ส่งเอกส่งรูปภาพว่าเออผม ได้ทำการสั่งซื้อสินค้าให้คุณแล้วนะอะไรประมาณนี้ ผมไม่สามารถยกเลิกสินค้าได้สินค้าตัวนี้ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมผมก็ให้เหตุผลลูกค้าไปนะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้นะครับ แต่ก็ ก็ไม่ควรแบบคือทำบ่อยๆคืออาจจะต้องเป็นแบบเหตุผลที่สมเหตุสมผลพอสมควรนะครับผมอ่ะ ทีนี้เรามาต่อกัน นะครับผมก็จะมีสองฝั่งนะครับ ก็มีให้เรายอมรับแล้วก็ปฏิเสธนะครับผมอันนี้คือผมยอมรับไปนะครับผมอ่าพอยอมรับเอ่อพอยอมรับปุ๊บแล้วเนี่ยเอ่อเพื่อนๆเอ่อรบกวนคืออันนี้ผมทำเสร็จแล้วเนาะเพื่อนๆรบกวนช่วยนึกภาพตามนิดนึงนะครับ ก็เขาก็จะมีให้เราอะครับเลือกวิธีการคืนเงินนะครับผมโดย ebay อ่า อี บี เอ็ม พี อาจจะเป็นอ่าเช่นคือคืออาจจะเป็นลักษณะ เงินที่ยังอยู่ใน ebay นะครับ โดยที่ยังไม่ได้โอนเงินไปไปที่ Payoneer เนาะอ่าก็จะเป็นเงินตรงนี้ประมาณนี้นี่นี่เดี๋ยวผมอ่าเข้าให้ดูนะครับผมน่าจะเป็นเงินตรงนี้นะครับผม อ่านี่นะ มาหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ นี่อาจจะเป็นเงินตรงนี้ นี่อ่าถ้าเงินตรงนี้พอนะครับผมแล้วนะครับ ถ้าเงินตรงเนี้ยพอเขาก็จะเออก็ก็จะ refund ให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ถ้ากด accept นะ อ่าแต่ถ้าเกิดเงินตรงนี้ไม่พอนะครับเขาก็จะมีให้เลือกนะครับเป็น Payoneer นะครับ แต่ถ้าเกิดเงิน Payoneer ไม่พอนะครับ สมมุติว่าคือเขาจะมีให้เลือกด้วย Payoneer แล้วก็มีอ่า คำว่า change change นะครับ คือคือให้เราเพิ่มเพิ่มบัตรเดบิตหรือเครดิตเข้าไป นะครับผมอ่า ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าพอเราเพิ่มบัตร เครดิตหรือเดบิตเข้าไปเขาจะหักเต็มจำนวนเลย อ่าประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับเขาจะหักจากบัตรเครดิตเดหรือเดบิตเลยเต็มจำนวนตอนแรกผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับผมแต่พอเพิ่ม ไปแล้วจริงๆนะครับพอเพิ่มไปแล้วจริงๆนะครับแล้วก็กดยืนยัน submit ไปเนี่ยอ่า เขาจะหักแค่เจ็ดสิบห้าบาทโดยรวมนะครับเงินที่มีอยู่ ใน ebay หรือ Payoneer ก็ตามเนี่ย รวมนะครับแล้วเอาไปคืนให้กับลูกค้าเต็มจำนวนทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมอะไรประมาณนี้นะครับเออผมก็เออเออมันก็ดีเนาะคือเราไม่ต้องแบบคือเวลา add บัตรเดบิตหรือเครดิตไปก็ไม่ต้องคือไม่ต้องไอ้นี่ครับคือแบบตอนแรกผมคิดว่าเออเขาจะหัก จากบัตรเดบิตเลยเต็มจำนวนแต่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่คือเจ้าเขาจะรวมเงินในในใน ebay เอ็ม พี ebay เอ็ม พี อะครับ หรือไม่ก็ Payoneer ครับ ให้ครบตามจำนวน ถ้าเกิดเงินเราในนั้นไม่พอเราค่อยเพิ่มบัตรเดบิตหรือเครดิตเข้าไป เขาก็จะบวกเงินจากบัตรเดบิตหรือเครดิตเข้าไปนะครับผมอันนี้เป็น ความเข้าใจที่แบบอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับสำหรับผมนะอ่าอันนี้ก็เป็นความรู้นะครับใหม่เลยสำหรับผมนะครับผมอ่านะก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผมอ่าอันนี้ก็ผมก็คืนเงินไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่าก็สำหรับวันนี้เอกออนไลน์สายชิวก็มาแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยด้วยกันทุกคนเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เอกออนไลน์สายชิวขอต้อง ก้องขอตัวลาไปก่อนไปลงสินค้าต่อนะครับผมสวัสดีครับ